วันนี้นะครับมีภาพการซ้อมของเดอะสตาร์3คนด้วยกันนั่นคือฤทธิ์เรืองฤทธิ์ดิวอรุณพงษ์นะฮะแล้วก็ตั้มวราวุธนะด้วยนะบรรยากาศการซ้อมจะสนุกสนานขนาดไหนวันนี้เก็บภาพมาฝากครับ
ยิ่งใกล้ถึงวันคอนเสิร์ตมากเท่าไหร่ ความพร้อมความร้อนแรงของบรรดาดีเจและเดอะสตาร์ก็ยิ่งปะทุมากขึ้นเท่านั้น เรียกว่าซ้อมกันไม่มีวันหยุด ทั้งร้องเล่นเต้นฮา งานนี้สามหนุ่มตัวแทนจากเดอะสตาร์ฤทธิ์เรืองฤทธิ์ดิวอรุณพงษ์ตั้มวราวุธเขาก็ไม่ยอมใครเช่นกัน ซ้อมร้องซ้อมเต้นกันแบบจัดเต็มทุกสเต็ปเลยล่ะค่ะ
พุ่งตรงเมื่อกี้เรารู้สึกว่าเต็มที่และตั้งใจคอนเสิร์ตนี้มากเพราะเป็นคอนเสิร์ตเขาเรียกว่าหนึ่งเลยได้ร่วมขึ้นกับพี่ดีเจด้วย
ใช่ใช่ใช่มัน
และพี่ดีเจเขาต้องจัดเต็มแน่ๆเมื่อกี้แอบไปดูพี่บุ๊กกุ้งบุ๊กโกะเขาซ้อมโอ้โหเต็มนะจ๊ะเห็นอย่างนั้น
จริง โอ้ยเขาไม่เคยอ่อนค่อย
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเรารู้สึกเอ้ยไม่ได้
โบ๊ะบ้านคืออะไรวะ
ล้มพี่บุ๊กโกะล้มโบ๊ะโบ๊ะ
อย่าไปว่าพี่เขา ไม่ดีเราเป็นฝ่ายยอม เราเป็นเดอะสตาร์ที่โดนทำร้ายพี่ดีเจเขาทำร้ายเราในคอนเสิร์ตนี้
อ่าจะเตรียมไว้
จริงพี่
เราเป็นฝ่ายที่แบบว่าใครไม่เป็นเราเป็นเด็กเรียบร้อย
เราเกิดมาเพื่อร้องเพลงและแสดงสร้างความสุขให้คนดู
อืม
เราไม่เคยให้ร้ายใคร
จริงๆ จริงๆใช่
ซ้อมไม่เชื่อว่าซ้อมเพราะมาเนี่ยฤทธิ์เป๊ะ ใช่ ทุกคนเป๊ะ
ทุกคนไปแล้วพอพี่ขึ้นคอนเสิร์ตแบบว่า
จริงๆแต่ เพลงนี้ต้องบอกว่ายกให้ตั้ม
อ่าฮะ
ต้องยกให้ตั้มเลยเพลงนี้เพราะว่าเป็นเพลงของตั้มเพราะว่าคือตั้มแทบจะไม่ต้องซ้อมและไม่ต้องหัดเต้นเพิ่มเพราะว่าตั้มใช้สัญชาตญาณ การมีอะไรของตั้ม
กันมีอะไร
เต้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
มันเป็นสัญชาตญาณแห่งความตั้งใจทำงานและความที่ทุ่มเทกับโจทย์ที่
อ่าฮะ
ใช่
ได้รับมาผมเต็มที่กับทุกๆอย่างนั่นคือสัญชาตญาณของ
จริงๆจริงๆ
เละพี่
ผม
จริงๆ
เริ่มคิดแล้วแล้วเราตั้งใจป่าววะตั้มพูดขนาด
ไม่เราต้องตั้งใจมากพี่เพราะว่าเราไม่ถนัดเรื่องพวกนี้แต่ตั้มได้มาก
อ่าฮะ เออใช่
ไม่พี่ผมเชื่อว่าถ้าพี่มุ่งมั่นและตั้งใจแบบผมพี่จะทำแบบผมได้
แต่ต้น
อืม
คอยดูคนผู้ชมคอยดูว่าท่านี้มันต้องใช้ความตั้งใจไหมคอยดูเลย
บรรยากาศวันซ้อมยังฮากันขนาดนี้ แล้วถ้าเหล่าดีเจต่างพากันมาปะทะกับเหล่าเดอะสตาร์จะมีเซอร์ไพรส์อะไรกันบ้าง รับรองว่าแซ่บสนุกกันมันหยดสุดท้ายแน่นอน วันที่ 28-29 กันยายนนี้ ที่รอยัลพารากอนฮอลล์สยามพารากอนค่ะ
ยังไงเนี่ยสามหนุ่ม
ใช่ฮะไม่รู้ปะทะกับเขาหรือว่าปะทะกันเองนะมีการพูดถึงเรื่องความตั้งใจตั้งใจมากตั้งใจน้อยแต่ว่าขำๆนะ
ตั้งใจ เออตั้มบอกถ้าพี่ตั้งใจอย่างผมพี่ทำได้
นะ นะครับ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันได้นะคะ
ครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าเพลงที่เห็นเต้นแรงๆเนี่ยเป็นเพลงอะไร
อ่า เขายังไม่บอก
เขายังไม่บอกนะแต่ที่แน่ๆครับวันที่ทำการแสดงเนี่ยนะก็คือวันเสาร์ที่28นะครับแล้วก็วันอาทิตย์ที่29